จังหวัดสมุทรปราการกันต่อค่ะ โดยที่สมุทรปราการนะคะ ตอนนี้ขอให้ประชาชนที่เดินทางไปในพื้นที่เสี่ยงค่ะ เข้ารับการตรวจคัดกรองเพื่อควบคุมโรค COVID -19 ค่ะ โดยคุณวันชัยคงเกษมผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการค่ะ ประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดสมุทรปราการ เพื่อที่จะรับทราบถึงสถานการณ์แพร่ระบาดของ COVID -19 ในพื้นที่ เพื่อที่จะกำหนดมาตรการเฝ้าระวังและควบคุมการแพร่ระบาดนะคะ โดยสมุทรปราการเองค่ะ ก็มีการสั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องติดตาม แล้วก็วิเคราะห์สถานการณ์การแพร่ระบาดอย่างต่อเนื่อง เพื่อที่จะกำหนดแนวทางและมาตรการในการดำเนินการป้องกันการควบคุมการแพร่ระบาดของโรค รวมทั้งดำเนินการตั้งจุดตรวจป้องกันควบคุมนะคะ เพื่อที่จะควบคุมไม่ให้มีการเคลื่อนย้ายแรงงานต่างด้าวเข้าหรือออกนอกจังหวัดสมุทรปราการ รวมถึงลงทะเบียนประวัติประชาชนที่เดินทางมาจากจังหวัดที่มีความเสี่ยง เพื่อที่จะได้นำมาใช้เป็นข้อมูลในการสอบสวนโรค และขอให้ประชาชนค่ะ สวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าตลอดเวลาเมื่ออยู่ในที่สาธารณะ เว้นระยะห่าง 1-2 เมตรนะคะ ล้างมือบ่อยๆ ไม่เข้าไปในสถานที่ที่มีคนแออัด และที่สำคัญ อย่าประมาทกาดอย่าตกค่ะ โดยท่านนายแพทย์นำพลแดนพิพัฒน์นะคะผู้อำนวยการโรงพยาบาลสมุทรปราการ คุณหมอนะคะก็อยากจะฝากถึงประชาชนที่เดินทางไปในพื้นที่เสี่ยง ว่าขอให้ไปเข้ารับการตรวจคัดกรองนะคะ อย่าปิดบังข้อมูล เพื่อที่จะได้ควบคุมโรคให้อยู่ในวงจำกัด จะได้ควบคุมได้ เพื่อความปลอดภัยของตัวท่านเองและคนรอบข้างค่ะ